สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์ แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ขอต้อนรับกลับมาในช่วงที่ 2 ของ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้กับ 168 Talk ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ที่จะทำให้ผู้หญิงไทยมีช่วงเวลาในการรับมือประจำเดือน ได้อย่างสบายใจมากขึ้น กับการคิดค้นถ้วยอนามัย Happy Happi Cup เธอมีที่มาที่ไปอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณเมย์ พัทยาธนศรีวณิชชัยครับ สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณอาร์ม
สวัสดีครับเรียกน้องเมย์เนาะนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
บอกคุณผู้ชมก่อนเมื่อสักครู่ก่อนการพูดคุยกัน น้องเมย์เนี่ยนะครับเป็นพี่สาวของคุณตุลภากรที่อยู่หน้าจอคุณผู้ชมในขณะนี้ เมื่อสักครู่ผมพูดไปถึงเรื่องของวันนั้นของเดือนก็คือประจำเดือนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเกิดขึ้นกับสุภาพสตรี น่าจะตั้งแต่อายุแบบ12เนาะใช่ไหม 12 เนาะ
ประมาณ 10 11 12ประมาณเนี้ยค่ะที่จะเริ่ม
ก็จะเริ่มมี
เรียนกันค่ะ
ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราใช้ชื่อว่า Happi Cup เนาะถ้วยอนามัย คุณเมย์มีความรู้สึกว่าการพูดคุยถึงเรื่องของประจำเดือนเนี่ย อย่างคุณเมย์เองก็เคยเกิดขึ้นตอนเด็กๆนี่แทบจะพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปสมัยที่เมย์ยังเรียนมัธยมอยู่อะค่ะประจำเดือนเป็นเรื่องที่ยังถือว่าค่อนข้างน่าอายแล้วปัจจุบันเนี่ยเมย์ว่าโลกมันเปลี่ยนไปเรามีการพูดถึงประจำเดือนได้มากขึ้นนะคะเมย์ก็อยากให้จริงๆทุกเพศสามารถมาพูดคุยเรื่องนี้กันได้เพราะว่าถึงคุณไม่มีประจำเดือนแต่ว่าคนรอบตัวของคุณอะก็อาจจะมีประจำเดือนเป็นเนี่ยคนรอบตัวก็ต้องมีคุณแม่มีน้องมีเพื่อนสักคนหนึ่งอะค่ะต้องเป็นคนที่มีประจำเดือนอยู่แล้วแล้วถ้าเราเข้าใจเรื่องประจำเดือนเราก็จะเข้าใจผู้คนมากขึ้นค่ะ
ต้องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าการที่ เราเป็นผู้ชายเราอาจจะไม่รับรู้ แต่ถ้าเราเห็นคนรอบข้างเราก็จะรู้ว่าจะเป็นวันที่แบบไม่สบายตัวมากๆ
ค่ะ
ในโลกนี้นอกเหนือจากผ้าอนามัยก็จะมีอย่างอื่น นะครับ ที่จะช่วยเหลือได้นะครับ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากผ้าอนามัยที่เรารู้จัก แล้วคุณเมย์ได้เห็นจากที่ต่างประเทศที่มีคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะก็อันที่ Happi Cup ของเราทำเนี่ยค่ะจะเรียกว่าถ้วยอนามัยค่ะถ้วยอนามัยเนี่ยก็คือจะเป็น ถ้วยที่ผลิตจากซิลิโคน medical grade ค่ะก็คือเกรดเดียวกับเป็นเครื่องมือแพทย์เลยค่ะที่เขาใช้ในการผ่าตัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นซิลิโคนเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยกับร่างกายแล้วแน่นอนถ้วยเนี่ยก็จะถูกใส่เข้าไปในช่องคลอดเพื่อใช้ในการรองรับประจำเดือนก็ประจำเดือนก็จะถูกเก็บในถ้วยแล้วเมื่อเราใช้เสร็จเราก็จะออกมาเทแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ค่ะ ใช่ดูเป็น
หมายความว่าใช้ซ้ำได้
ถูกต้องใช้ซ้ำได้ค่ะ
อ๋ แต่ก็ต้องล้างให้สะอาด
ต้องล้างต้องมีการกระบวนการฆ่าเชื้อแต่กระบวนการฆ่าเชื้อหลายคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันยุ่งยากแต่ในความเป็นจริงอะค่ะมันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นมันคือแค่ทุกวันที่1ของรอบเดือนเนี่ยเราจะต้องมีการฆ่าเชื้อแต่ระหว่างรอบเดือนวันที่2วันที่3เนี่ยเราสามารถล้างน้ำเปล่าหรือว่าล้างด้วยสบู่ล้างจุดซ่อนเร้นแล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยค่ะ
อ๋อก็คือสามารถที่จะล้างด้วยแบบเหมือนกับ สบู่หรืออะไรอย่างนี้ได้เลย
ใช่ เราใช้กาต้มน้ำเนี่ยค่ะต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วเราก็เอาถ้วยอนามัยใส่ภาชนะไว้แล้วก็เทน้ำแล้วก็ลวกน้ำร้อนไว้ทิ้งไว้5นาที
อ๋อคือลวกน้ำร้อนก็ไม่ได้ยากอะไรก็คือขอให้มีความร้อนลวกน้ำร้อนเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะแล้วถ้วยหนึ่งเนี่ยสามารถรองรับประจำเดือนได้นานถึง12ชั่วโมงในขณะที่ผ้าอนามัยแบบแผ่นกับแบบสอดเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนทุกๆ3-4ชั่วโมงค่ะอีกข้อหนึ่งก็คือสามารถลงน้ำได้เลยสามารถไปว่ายน้ำทำกิจกรรมทางน้ำได้ปกติประหนึ่งว่าเราไม่มีประจำเดือนอยู่เลย
อืม มีวิธีการทำงานแบบไหนครับที่พออธิบายเราได้
ต้องเล่า มันเป็นถ้วยอย่างเงี้ยค่ะเราเอาเข้าไปเนี่ยเราใส่เข้าไปสอดปั๊บปล่อยให้มันกลางอยู่ใน ช่องคลอดของเราโทษค่ะอยู่ในตรงปากมดลูกของเราอย่างเงี้ยค่ะตรงช่องคลอดแล้วก็เสร็จปั๊บประจำเดือนก็จะไหลลงมาอยู่ในถ้วยเพราะฉะนั้นน่ะมันจะไม่มีประจำเดือนไหลออกมาเลยในขณะเดียวกันน้ำจากภายนอกก็เข้าไปไม่ได้
อ๋อ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยที่ต้องนำเรื่องนี้มาพูดคุยเพราะว่าถ้วยอนามัยกำลังได้รับความนิยมและให้ความสนใจเยอะมากขึ้นเพราะทุกคนรักโลกถ้าคิดดูถึงเรื่องของวันนั้นของเดือนที่สุภาพสตรีทุกคนต้องมีแล้วจะต้องทิ้งผ้าอนามัยแล้วก็เป็นขยะที่อาจจะเป็นเรียกว่าขยะติดเชื้อด้วยเนาะเพราะว่ามีเรื่องของเลือดอยู่ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าจะต้องถูกแยกถูกทำการกำจัดขยะที่
ค่ะ
ไม่ง่ายเลยทีเดียว
ลองคิดภาพผู้หญิงคนนึงเนี่ยมีประจำเดือนอย่างตัวเมย์มีประจำเดือนมาประมาณ3วันวันนึงใช้ประมาณ5แผ่นเท่ากับเดือนนึงเนี่ยทำให้เกิดขยะติดเชื้ออย่างต่ำๆเนี่ย15แผ่นเมย์เคยคำนวณมาค่ะปีนึงอ่ะเมย์เสียค่าผ้าอนามัยประมาณ 1,000 บาทเนี่ยแหละค่ะเท่ากับว่าใช้ถ้วยอนามัยไป1ปีอ่ะคือเท่าค่าผ้าอนามัยและหลังจากนั้นคือกำไรและเราประหยัดเงินไปได้เยอะเยอะเลยอะค่ะการใช้ถ้วยอนามัยเนี่ยมันก็เลยเข้ามาตอบโจทย์เพราะถ้วยหนึ่งอ่ะสามารถใช้ซ้ำได้ถึง10ปีนอกจากประหยัดเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็คือช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าผู้หญิงด้วยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ทีนี้อยากรู้ว่าไอการนำเข้ามาของคุณเมย์คือเอาแนวความคิดนี้ มาผลิตใหม่ในไทย แล้วก็ออกแบบอะไรเพิ่มเติมเห็นบอกไปจด
ค่ะ
ลักษณะของการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันก็มี2ช้อยระหว่างไปเอาแบรนด์หนึ่งที่อยู่ที่เมืองนอกมาเลยกับ ทำแบรนด์ขึ้นมาใหม่ซึ่งเมย์เลือกทางที่2เพราะเมย์รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะพอเราจะทำเราก็อยากจะพัฒนาสินค้าให้มันมีเอกลักษณ์ของเราแล้วเข้ากับสรีระของคนเอเชียมากที่สุดเมย์ก็เลยตั้งใจทำแบรนด์ที่มีที่ปรึกษาเป็นคุณหมอและเป็นแอดมินคอยตอบคำถามให้ลูกค้าลูกค้าสามารถทักมาถามและปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยค่ะอันนี้ก็คือจุดเด่นอันที่2ของแบรนด์เราค่ะจุดเด่นอันที่3ของแบรนด์เราอะค่ะก็คือจะเป็นเรื่องที่การออกแบบและการที่เราไปจดสิทธิบัตรเนี่ยแหละค่ะคือถ้วยอนามัยที่ต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่รูปทรงเนี่ยเขาจะเป็นรูปทรงเป็นระฆังซึ่งมันจะค่อนข้างอ้วนนะคะก็อาจจะดีกับชาวต่างประเทศที่อุ้งเชิงกรานเขาใหญ่แต่อุ้งเชิงกรานของคนเอเชียเนี่ยค่อนข้างแคบกว่าเพราะฉะนั้นเมย์เลยออกแบบตัวถ้วยให้มีขนาด เล็กลงเพรียวขึ้น แต่ก็ยังรองรับประจำเดือนได้มากอยู่นะคะ และที่สำคัญก็คือเราก็ไปออกแบบ packaging ตัวหนึ่งมาค่ะ packaging ตัวนี้ค่ะ เป็น packaging ตัวที่เราจดสิทธิบัตร ซึ่งตัวนี้เราสามารถใช้เป็นที่ตั้งตากถ้วยอนามัยได้เวลาที่เราไม่ใช้งาน ใช้ในการเก็บพกพาไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศใช้ในการเดินทางได้ แล้วก็เป็นที่ตั้งเก็บซ้อนๆกันได้ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ได้รับการตอบรับดีมาก เมื่อเทียบกับแบรนด์ของต่างประเทศที่เขาจะให้แค่ถุงผ้าใช่
สมมุติฟังดูแล้วมีคำถามอื่นๆหรือว่าอยากจะเข้าไปถามได้ที่ไหนยังไงครับ
สามารถทักมาทาง LINE หรือทาง Facebook ได้เลยค่ะ แอดมินเราบริการทุกช่องทางค่ะ
ครับ ไลน์ของ คุณเมย์คือ
@Happi Cup ค่ะ
Happi Cup เลยพิมพ์ตามที่อยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้
แอด ใช่ค่ะ
นะครับก็จะสามารถถามได้ทุกคำถามเผื่อมีคำถามอะไรที่
ค่ะ
advance กว่านี้อีก <laughs> ที่คุณเมย์
ใช่ค่ะถามได้
ก็จะพร้อมตอบแล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยผมว่าการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นทดลองได้นะครับไม่ชอบ ก็คงอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าชอบและคิดว่าดีนะครับก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองสบายตัวได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันคุณเมย์สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรกับคนที่ดูการพูดคุยกับเรามาตลอดในวันนี้ครับ
ผู้หญิงเราเนี่ยเราอยู่กับประจำเดือนมาเราชินกับการรับมือกับประจำเดือนแบบเดิมๆคือผ้าอนามัยมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไม่เคยมานึกเลยว่าจริงๆมันไม่ได้สบายมันมีข้อจำกัดหลายอย่างทั้งค่าใช้จ่ายลงน้ำก็ไม่ได้ต้องเปลี่ยนบ่อยมีอาการอับชื้นมีกลิ่นอับมีกลิ่นคาวเลือดอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเป็นถ้วยอนามัยเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้หมดเลยแค่มันยากในตอนเริ่มต้นที่จะเรียนรู้แต่ถ้าเกิดสมมติเราใช้งานแล้วเราใช้มันได้ปัญหาเหล่านั้นที่เคยเจอกับผ้าอนามัยอะค่ะมันจะหมดไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายกลิ่นอับลงน้ำหรืออะไรทั้งหมดที่เราคุยกันอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้มาลองดูแล้วมันอาจจะเป็นทางออกของประจำเดือนของผู้หญิงทุกคนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการพูดคุยในวันนี้ครับเมย์ผมได้รับประโยชน์ต่างๆเยอะแยะมากมายทั้งเรื่องของความเข้าใจในสุขอนามัยของสุภาพสตรีในวันนั้นของเดือนทั้งเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์ของคุณเมย์สุดท้ายก็คือเรื่องของแรงบันดาลใจที่คุณเมย์มีแล้วก็สามารถจะทำผลิตภัณฑ์อย่าง Happi Cup ถ้วยอนามัยนี้ได้สำเร็จจริงๆนะครับขอบคุณสำหรับเวลาในการพูดคุยในวันนี้นะครับคุณเมย์
ค่ะคุณอา
พัทยาธนศรีวณิชชัยครับขอบคุณมากครับคุณเมย์
ขอบคุณค่ะคุณอาขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้ครับคุณเมย์พัทยาธนศรีวณิชชัยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเรื่องราวที่เธอคิดค้นได้ขอให้เธอประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ครับช่วงหน้าผมกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายในรายการนี้สักครู่หลังโฆษณาครับ